นี่พี่น้อง มาฮอดจอดถึงบ้านพักแล้ว บรรยากาศฝนรินแซงแซะแซงแซะ แวะเข้ามาพอหายคิดฮอดพี่น้อง บรรยากาศบ้านแพงพี่น้องฝนตกรินแซงแซะแซงแซะอยู่ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่น้อตกตั้งแต่มื้อคืนนี้แล้ว อรุณสวัสดิ์ค่ะเป็นหยังล่ะ
ค่ะ
ไม่อยากกูมูแท้
จะไปเมียนเขา
ว่ายังไงคะคุณแม่ลำไย
พาเขามายัง
ว่ายังไงคะ
ว่าไงครับพาของมาอย่างคุณ
เอาเขามาพักผ่อนสะก่อนคิดฮอดเขามาพักผ่อนหย่อนใจสะก่อนแล้วเขาจังไปต่อ
นี่ได้ไปต่อผมมือ
ของอะไรที่มันเชิงรถบัสที่มันติ่มมันหยังก็คือให้เด็กน้อยขนลงมันจังบ่อัง
เออโอเคโอเค
ก็เลยเข้ามาสะก่อนเพราะว่าถ้าเฮาไปเฮาก็บ่ทันได้มีหม้องพักผ่อน
อืมบ่ไกลบ่จากนี้ไป
เขามาเบิ่งสิ่งเบิ่งของแม่นบ่ไกล
เด้
แม่น
เออเอาดีดี
เตรียมความพร้อม รินแซงแซะแซงแซะฝนก็ได้พี่น้องเอ้ย คือว่าละเว้าหยังบ่ได้ดอกมัน ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะ หน้าฝน
หอมอย่างคือหอมห้วยห้วยคือหอมคือใบเตย
ต้องทำใจ จาก ฮู้ว่า
สวัสดีค่ะ
เขาสิเข้าอั่นบ้านมาถามดีดี
มาหาเลยเด้อเดี๋ยวนี้โอ้ย
จอบอีหลี
คิดต่อตั้งเนาะ
เอาอัน
ต่อตั้ง
เอาโอวัลตินแซ่บๆมากินมันก็ได้
จ้า
ได้ข่าวไว้คือหยังนี่ตัว ว่าสิเข้าบ้านพักกัน
ว่าแล้ว ฟังอะไรคิดต่อตั้ง
ส่วนสิได้เข้าบ้านพัก
เรียน
คันฝนบ่ตกบ่ได้เข้าเลยครับ
จังไดสิพลาดบ่พลาดดอกไม่ค่ะบ่พลาดดอกเด้อค่ะ
โอ้แปลว่าเพิ่นดีไปแล้วเพิ่น
ป๊าดบ่ทันได้ฮอดบ่ทันได้นอนตั้งแต่งานจนว่ามาฮอดพี้เพราะเมื่อคืนนี่นอนเบิดคืนแต่ว่าถามว่าอยากหลับบ่อยากหลับอยู่เดะแต่ว่าแฮ่งหลับบ่นอนบ่หลับวันนี้แหม
อืม
เพิ่นวางแผนไว้แล้วบัดนี้อะ เพิ่นไล่มือไว้แล้ว ของคนเป็นจักบาทครับนี่
รินแซงแซะแซงแซะอยู่ฝนก็ได้
10 บาท
จักบาทครับ
50
อากาศบรรยากาศน่านอนมากเลย
เออ ว่ามันหนานั่งจิบเบียร์เสีย
ผู้กินเป็นก็จะสิกินอยู่แหล้วกินบ่เป็น
กินเป็นกับสิแม่นนี่แหละว่าติ
ครับ
มันโลดเหรียญน่ะไม่ค่ะมักคือกันล่ะเหรียญน่ะ มีเหรียญ10นำแม่ค้าก็มีจ้า
พี่น้อง
ได้พ่อหาแล้ว
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไปฮอดบ้านงานก็ขออย่าให้มีฟ้ามีฝนเด้อ บรรยากาศน่านอนบ่
มันเป็นบรรยากาศที่แบบว่า
เออ
บ่อยากเฮ็ดหยัง
บรรยากาศห่มผ้าเท่าแล้วแบบนี้นอนห่มผ้า
แล้วมันก็ตกบ่หยุดแหมเบิ่งดู
อืม
ยืนผมเนี่ย
จักบาทนี่คุณแม่25หรือ30
30 บาทจ้า
นับแต่เงินเหรียญเฮาสิเราไปพู้นเนาะสูโอ้เอาเหรียญบาทเหรียญหยังให้เลาแหน่พอให้เลาได้ทอนแหน่พี่
เอาก็ถอนไปตัว
เออ นี่แล้วก็เหรียญบาทให้สอง
สอง
พอบ่
สี่ หก
เหรียญ 10 ก็สิบ่มาแลกคืน
ล่าสุดรับเหรียญบาทจ่ายแล้วพี่น้อง
แปด
คือเก่าสิหยอด
10
ตู้ค่ะ
เออนั่นล่ะ จ่ายแล้วเด้อค่าน้ำน่ะ
90 บาท
จ้า
แต่ว่าได้บ่ได้ดอกจ่ายก่อน เอาบ่ได้จ่าย
เอาได้แล้วค่ะ
ปีนี้คนนอนบ่หลับเพิ่นว่า
เอาน้ำกินครับ
<laughs> เดี๋ยวคนนี่ก็ไม่มาหรอก
แต่ผู้ลางคนคือหลับดีแท้บุ
อืม เอาโกโก้เย็นแก้ว
สิขึ้นไปเบิ่งห้องก่อน มื้อนั้นฝนนั่นตกไฟกระพรึบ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 อยู่แหมไฟแหม
อย่างเงี้ยจะว่าหลังคาหัวเจ้
บ่มีคนอยู่ไฟคือกระพริบซั้นเดะเพราะปกติไฟบ่ติดเดะอยู่ห้อง ฝนตกรินแซงแซะแซงแซะ
อืม
หวานมันๆนะคะ บ่ได้เข้ามาดูก็คิดฮอดอยู่เดะโดมบ้านพักก็ได้ หลายมื้อหลายเดือนแล้ว ยังสิกลับห้องบ่ ฮะ เล่นอยู่นี่เล่นอยู่โดมเจ้าภาพสิมาเบิ่งอยู่โดม
เป็นหยัง
ค่ะจอดอยู่ฝนตอนนี้ ฝนสาดมาทางนี้ จ้า
กินน้ำก่อนพี่น้องเย็นเย็น มีแรง ได้เห็นบรรยากาศเก่าๆพี่น้อง ส้มป๊อกตื่นแล้วเหรอลูก ป๊าดตำรวจจะได้ขึ้นฮอดห้องแล้วมาเร็วแท้ลูกสาวแหม ขึ้นฮอดห้องแล้วพู้นกับเจ๊ต่อ ได้เมียห้องแล้วเจ๊ราม
เข้าห้องบ่ได้
เอาคือเข้าห้องบ่ได้
เก็บล็อก
เอา
ล็อกไว้
บ่ได้ถามกุญแจพี่เอบ่ว่ากุญแจเอาไว้ไสไว้เลาเอาไปนำบ่
มันจะอยู่นำแม่ครับ
โอ้
ก็เลยโทรหาแม่ แม่ก็บ่ โทรบ่ติดอีก
เอา มันยังเอื้อย ฮะ สิไปไสบัดนี้
ปูนา
บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง โอ้โห จั่งซี้นี่ก็ไค กลับมางวดก่อนเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวอยู่หลังห้อง หญ้าก็บ่มี มารอบนี้เขียวชอุ่ม ชุ่มชื้นแล้ว ฮอดหน้าฝนแล้วเนาะ คิดฮอดบ้านเด้บัดนี้ เห็นไร่เห็นนา เห็นทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ล่ะ คิดฮอดเฮือน คิดฮอดบ้าน อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้ว เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจซะก่อน จั่งสิพากันไปงานต่อ เอาของเอาหยังมาเมี้ยนเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อของก็หลาย เสื้อผ้าหน้าแพร อันใดของที่บ่ได้ใช้ สอยดาวสอยหยังแหน่ ของต่างๆ ตะกร้า ก็ขนลงขนหยังไว้ ท้ายฤดูกาลแล้วพี่น้อง เหลืออีกบ่กี่งาน อีก 30 กว่างานก็ปิดฤดูกาลแล้วนะครับ ก็เลยพาเด็กน้อยเอาของเอาหยังแวะบ้านพัก คิดฮอดบ่ได้มาโดนก็ได้ เปลี่ยนแปลงไปหลายหลายอย่างคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปเบิ่งห้องเบิ่งหยังซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ หวังว่าไปงานมื้อนี้ก็ขออย่าให้มีฟ้ามีฝน ขอให้มีตั้งแต่อยู่บ้านแพง พี่น้องเอิ้นไปตกอยู่บ้านอยู่เฮือนพู้นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้นำไปงานเด้อ มื้อนี้อยู่ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่อำเภอวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ อย่าลืมไปกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรแพงได้ครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ